กับเช่นเคยในช่วงเทคนิคไอทีนะครับผม สำหรับวิธีการทำไอคอนแอปพลิเคชันต่างให้เป็นเหมือน iOS 6 นะครับ ย้อนสมัยนะครับผม อย่างแรกโหลดไอคอนมาก่อนนะผมแล้วตัดขอบไปเรียบร้อย 2. ให้ไปที่แอปพลิเคชันคำสั่งลัด แล้วสร้างคำสั่งลัดขึ้นมาใหม่ 3. ค้นหาคำสั่งลัดที่ว่าเปิดแอปพลิเคชัน หลังจากนั้นเลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการเปลี่ยนไอคอน 4. กดตรงวงกลม 3 จุดมุมขวาบน แล้วตั้งชื่อไอคอน แล้วกดไปที่เพิ่มไปหน้าจอหลัก 5. ตั้งชื่อไอคอน แล้วกดตรงไปที่ตรงไอคอนเล็กๆข้างล่าง ไม่ใช่ไอคอนใหญ่ แล้วเลือกอัลบั้ม จากนั้นก็กดเรียบร้อยนะครับผม ชื่อแอปพลิเคชันไอคอนนะครับ ก็คือ เอาชื่อแอปพลิเคชันในเครื่องเรานั่นเอง และตามด้วย iOS 6 ไอคอนนะครับผม สำหรับวันนี้ในช่วงเทคนิคไอทีคงจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ